เอ๊ะ อะไร ผู้หญิงเหรอ บนเตียงของฉันเหรอ ผู้หญิงแปลกหน้านอนบนเตียงฉัน เอ้ย ช้าก่อน อย่างชัดเจน ต้องเป็นสิ่งที่คนใช้ของฉันเตรียมไว้สำหรับฉัน พวกเขาเศร้าเพราะฉันอีกแล้วเหรอ
กาเบรียล มานี่ซิ เร็ว
ไม่เคย ฉันตัดสินใจจะไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาในปราสาทนี้มากขึ้น ฮาร์วาร์ด คุณเรียกฉันว่าพระเจ้าของคุณ ใช่แล้วสิ่งที่คุณต้องการ ดูที่เตียงของฉัน ดังนั้นนั่นอะไร เอ๊ะ โอ้ ขอโทษนะ ฉันสั่งคนรับใช้ แต่ฉันคิดว่ามีข้อผิดพลาด สิ่งที่ฉันอยากรู้คือ ฉัน ฉันวางที่กั้น ไม่ให้ใครเข้ามาได้ ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรที่นี่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เราคิดว่าเป็นเรื่องของเจ้าสาวคนใหม่ของพระเจ้าของเรา เป็นไปไม่ได้เพราะฉัน ดูแลและดูแลเธอในขณะที่ฉันไปที่พระราชวัง อย่าให้เขาเห็นฉัน ใช่เจ้านายของฉัน
แมรี่ แมรี่ ดังนั้น เมื่อคุณทำกับทอมรี่เสร็จแล้ว คุณช่วยรดน้ำข้าวโพดของเราด้วยได้ไหม
ใช่ ฉันจะทำมัน
เฮ้ มาเรีย ช่วยดูแลพืชผลของเราด้วยได้ไหม หลังของฉันมันได้รับบาดเจ็บวันนี้ โอ้พระเจ้า ก็ดีเหมือนกัน มาเรีย ฉันต้องการให้คุณช่วยตัดหญ้าของฉัน คุณใจดีมากเลยมาเรีย คุณคือขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคนของเรา
หลังจากในที่สุดฉันก็เสร็จ อนึ่ง ทุกคนก็ต้องกลับบ้าน
แม่ ดูนี่สิ
ฉันสบายดี นั่นไม่ใช่ของฉัน เพราะฉันไม่มีครอบครัว ความอยากได้สิ่งนั้นย่อมเป็นความโลภ อนึ่ง ไม่หนาวเกินไปสำหรับคนเดียวเหรอ เอ๊ะ ฉันอยู่ที่ไหน ผ้าปูที่นอนและอาหาร เกิดอะไรขึ้น ปราสาท พ่อบ้าน คนรับใช้ ฉันฝันไปหรือเปล่า พวกเขาทิ้งฉัน ไม่ได้ยินเสียงใครเลย แต่ไม่ ฉันสามารถยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่กลับไปด้วยมือเปล่า
เมืองหลวงเบลลิน ราชาเดแมนเป็นกษัตริย์องค์ที่แปดนับตั้งแต่ก่อตั้งอาณาจักร ต้องขอบคุณราชาผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรนี้จึงมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้มันเหนือพลังที่ไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนแตะต้องได้ เว้นแต่จะเป็นสัตว์อสูร
ที่นี่คือว่า
พระเจ้าช่วย แต่ลมแรงอะไรอย่างนี้